คุณ น้องสาวที่พิจิตรครับที่อุดหนุนปางสามยอดไปครับลิง2ตัวครับขอมีความสุขครับ ลพบุรีครับเดินทางกันปลอดภัยครับพระคุ้มครองครับขอกล่าวคุณครับครับผมบ๊ายบายครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับบ๊ายบายครับ ก็โปสการ์ด ปางสามยอดไปอีกแล้วครับว่าเสร็จไปอีกเลยครับเพราะคน มาเที่ยว ลพบุรีก็ปางสามยอดนะครับพระปางสามยอดแล้วก็มีลิงนะครับ <laughs> ผมต้องวาดพระปางอีกแล้วครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว ตาฟอร์คอนเสร็จครับ ไปแล้วครับคุณอา น้องสาวไปแล้วมาแข่งจักรยานนะครับ รถจักรยานแข่งเสือภูเขาอยู่หลังรถเต็มเลย ไปแล้ว <laughs> ส่งนะ ส่ง คนลพบุรีส่งชาวพิจิตรไปนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไปแข่งรถเสือภูเขากัน กับพิจิตรแล้วครับโอ้ยปางสามยอดไปแล้วครับเอาอีกแล้วเดี๋ยวขอตาฟอคอนเสร็จเดี๋ยวปางสามยอดกันอีกรอบเลย โอ้ปางสามยอดไป <laughs> วันนี้ไป2แผ่นเหรอครับเนี่ยโอเคครับอยู่พระปรางสามยอดอยู่หน้า โอ้ย อยู่หน้าเจ้าพ่อสัมปกายครับเจ้าพ่อสัมปกายคุ้มครองครับผมนั่งอยู่หน้าร้านเบิร์ดนะร้านอุปกรณ์เสื้อผ้าวัยรุ่นนะครับเนี่ยครับ โอเคครับร้านเบิร์ดครับ ขอบคุณร้านเบิร์ดที่ให้นั่งอยู่ด้วยครับ ประการเหลืออยู่แค่นี้นะครับรถหยุดแล้วโอ้เดี๋ยวเสร็จตาฟอคอนเดี๋ยวปางสามยอดกันต่อเลยเพราะว่ามีบ้านแล้วผมก็ต้องวาดเจ้าของบ้านด้วยนะครับนี่มัน masterpiece ราคาคิดเอาเองเลยครับต้องมีเลข9อยู่ด้วยนะครับเริ่มต้นที่ 9,999 จะให้น้อยก็ต้องมีเลข9อยู่ด้วยจะให้มากก็ต้องมีเลข9อยู่ด้วยเมื่อวานพี่ฝรั่งตีไป900 บาทครับ ก็มาคุยกันนะครับ ก็มาคุยกันหัวใจหลักห้ามเดือดร้อนกับตัวเองและครอบครัวและผู้อื่นนะครับ แต่ให้บาท2บาทเนี่ยผมก็ให้ไม่ได้นะครับ คิดเอาเองเลยต้องมีเลข9อยู่ด้วยนะครับงาน masterpiece นะครับ มาวันอาทิตย์วันที่3ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเคลียร์งานเก่าอยู่โอเคครับผมเคลียร์งานเก่าครับ ไปแล้ว วาดรูปต่อแล้วครับ องค์ ฟาคอนจะเสร็จแล้วครับโอ้ยโน้ตเพลียเหลือเกินเป็นไรวะเนี่ย โอ้หรือไม่ได้กินข้าววะ เป็นลมซะมั้งวาดรูปเป็นลมนะฮาเลย รถปอเต็กตึงมารับอีกพี่ๆร่วมเพื่อนร่วม <laughs> ฮากันอีกไอ้นอนมัน ไม่ได้กินเหล้านะครับห่างหยุดเหล้ามา2 ปีละ เมื่อก่อนกินเหล้าเคยกินเหล้าจนแบบ เหมือนเป็นอัมพาตครึ่งตัวพวกพี่ๆปอเพื่อนเป็นร่วมกตัญญูมารับเลย ไอ้ดอน <laughs> อยากกินเหล้ามากอะไรเมื่อก่อนในสมัยอดีตครับโอเคครับ ก็ไม่ได้แตะแอลกอฮอล์มา2 ปีแล้ว หยุดเลยไม่อยากกินด้วยหรอกครับมีแต่เรื่องแต่ราวอะไร หยุดเลยดีกว่า ไปองค์แต่ประวัติศาสตร์ลพบุรีครับ แต่ตาวิชาเยนแต่ท่านทูตแล้วก็องค์นารายณ์ครับตามประวัติศาสตร์ไปอ่านดูนะครับว่าชื่ออะไรกันบ้างหยุดแล้ว ว่าต่อละครับ จะจบงานแล้ว